ครับ เขามาหากินคัก หลังแรก กะ ตุ่มใหม่ ตุ่มทดลองใหญ่หมานบ่น้อโอ้หมานครับ หมานครับหมาน หมานครับ นี่ น่าจะมีปลาไหลลงเหลือ เพราะว่าเหยื่อผมก็โอ้ดีอยู่เหยื่อผมก็ดีอยู่ ปุ่นเห็นไหมครับพี่น้อง2แต้มครับ นี่ หลังนี่2แต้ม เป็นไหนมาแล้ว คืออยู่นะ คืออยู่ครับ คืออยู่ สวัสดีครับพี่น้องบ่ได้พบบ่ได้เจอกันหลายมือเลย กับผม หากินถิ่นเสิงสางเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ออกมาหาดักปลาไหล กับตุ่ม ดักปลาไหลครับ ตุ่มเนี่ยมีบางร้านอยู่อันหนึงครับ บางร้านเอาไว้ของอันนี้ซื้อตุ่มผมเฮ็ดใหม่ครับลองเฮ็ดเบิ่ง ขี่หลายคือหยังนี่ เฮ็ดอันใหญ่กว่าเก่าครับเพราะอันซื้อมาจากลาซาด้ามันหน่อยผมก็มาเปลี่ยนงานํ จักสิเป็นผลจังไดนะครับงา มาแต่ลองใส่เบิ่ง นี่ก็งาเฮ็ดเองครับ ตุ่ม3อัน เฮ็ดเอง3อันครับทั้งใหญ่สูงเตี้ยน้ำ สูงพร้อมเตี้ยพร้อมพูละ ก็เฮ็ด งาก็เฮ็ดใส่เอาเองครับจักมันสิเป็นสภาพจังไดเป็นสปาไหลออกคือหยังเนี่ย สิลองเบิ่งครับ สำหรับไอ้ ตุ่ม ผมสิใส่ตามแนวนี้เลยครับนี่ แนวปลาเนี่ยไปมันจะเป็นปลาเหมือนเป็นคลองครับเป็นคลองน้ำ ก็บ่รู้ว่าสิมีโตปลาไหลบ่ห้อยเขาเดินใส่เบ็ดหรือใส่ปลาไหลก็บ่รู้จักนะห้อยเต็มเลยห้อยแหลกเลยอาจจะเป็น ขี้เก่าเขาก็ได้ครับอาจจะเป็นห้อยเก่าเขา อาจจะเดินมาใส่ห้อยซ้ำเก่าเขาบ่รู้กัน แต่ว่าเหยื่อมื้อนี้ครับพี่น้อง เด็ด เด็ดเลย เหยื่อคูณ4ครับ มีหอย มีไอ้ไส้เดือน ไข่ ไก่แล้วก็ ไอ้ปูนาครับ ใส่กันเลยครับผสมใส่กันเลย สิเป็นจังไดไปครับไปตามรับชมกัน นี่นะครับหลังแรกสิลองใส่ในปลานี่ละ สิเป็นจังได ทางปลาใส่เลย น้ำก็พอได้อยู่ครับ แต่จะมีปลาไหลบ่วลองมึงครับ ลองมึงก่อน ข้างล่าง ข้างล่างก็พอได้ครับเป็นพื้นอยู่ ทำเบิ่ง สวยอยู่ครับ แต่ว่าหากใหญ่เด้ ลองครับลองเบิ่ง ของลองได้ ซ้าย ลองงาใหม่เบิ่งเลยนะครับนี่งาใหม่ลองเบิ่งสิเป็นตรงไหน วิธีใส่กับพี่น้องก็ได้หูจักกันแต่จะทุกคนอยู่แล้วครับวิธีใส่ก็ได้ ผู้ใดก็หูจักใส่แล้วล่ะ ก็สิบ่ได้มาหลายใหญ่อยาก บ่ได้เว้าหลาย เว้าหลายใหญ่ห่างครับ ใส่ไปเลย เบิ่งทรงเงียกันนิดหน่อยครับ ขี่รถมากระปุกเงียขวม เงียบ่หลายครับจักสิใส่ได้พอ ครบทุกร้านไอ้ทุกหลังบ่ แต่สิใส่ให้ ได้หลายที่สุดครับ แล้วก็ ปิดไว้ ปิดไว้ครับ ปิดไว้เล็กน้อย นี่ครับห้อยเขาเหมือนห้อยเขาใส่แล้วครับ มีห้อยแหวกคือกัน ผมก็บ่แน่ใจนะครับว่ามีคนใส่ไปแต่ว่า ถ้ามาซ้ำก็มาซ้ำหมายเก่าเขาแล้วครับ มีตัวบ่มีตัวก็ถ้าบ่มีตัวก็แสดงว่าเขาไปหมดแล้ว แต่ถ้ามีตัวก็ดีไปครับโอเคครับ ที่บ่ได้ใส่เบิ่งเบิดทุกหลังนะครับสิใส่เบิ่งแค่นี้ล่ะเพราะว่ามันสิค่ำก่อนนี่ก็ค่ำหลายแล้ว อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้าครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ ครับมายามตุ่ม ปลาไหลครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานนี่ สูตรซุปเปอร์โฟของผมละ สี่ เหยื่อ สี่อย่าง สูตรซุปเปอร์โฟผมเอิ้น <laughs> 4x4 ละ จักสิมีโตบ่มีโตแต่ผมคิดว่าถ้ามีโตจั่งใดก็บ่เหลือครับ ลอกพระเจ้าใส่ไว้ ถ้ามีโตปลาจั่งใดก็บ่น่าสิเหลือครับ แล้วก็ต้องติดแท้แน่นอนครับ เพราะว่า ทั้งที่เป็นปูนา หอยเชอรี่ ไส้เดือนไข่ไก่เนี่ยมันเป็นอย่างที่ไส้เดือนชอบมากครับ เป็นอะไรที่ไอ้ปลาไหลชอบมากครับ ถ้ามีโตผมว่าจั่งใดก็บ่เหลือครับมาครับมาเบิ่งหลังแรกนำกัน สิเป็นตามีโตบ่ น่าจะมีนะครับ สภาพแต่ว่าแถวนี้เนี่ย ย้านอย่างเดียวครับ ย้านบ่เหลือไอ้เซียน คุกโจดครับ เขามาหากินคัก หลังแรก ก็ ตุ่มใหม่ ตุ่มทดลองใหญ่หมานบ่น้อโอ้หมานครับ หมานครับหมาน หมานครับนี่ ได้ตัวหนึ่งครับ ว่าได้โย โอเคเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกันครับ หลังต่อไปครับหลังที่สอง อยู่ในป่าหกนี่ละ ในร่องป่าเนี่ยผมไปใส่ในร่องป่าเนี่ยหกนะ ประมาณ 3-4 หลังครับ4 หลัง มาเบิ่งกันครับ หลังต่อไปเป็นจั่งใดหลังที่สอง หกหกจั่งสี่มันจะมีโตให้บ่น้อ ยอ ดิน เต็มเลยครับ <laughs> คุ้มค่าแหวกปลาหยาวะเนาะ โอ้ย หลังที่สองเช้าครับ ผมมีตัวปลาไหล ครับไปเบื้องหลังต่อไป หลังที่สามอยู่ในป่าบอน ในคลองนี่แหละครับคลองเดียวกันนี่ละแต่ผมโอ้ แบกลงทั้งขางครับย่างบุบ่ไหว แบกลงไว้ เป็นจั่งใดละ ให้ป่าบอนนี่ก็ได้ ไม้หนามีครับสวยพร้อม หนามีโตครับ แต่บ่มีโตครับ เงียบฉี่เลย ยะ ไม้โคตรสวยนะครับ เหียก็ดีอยู่นะเหียผมเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะเหียผมมื้อนี้ แต่ว่าบ่มีโตเขาอ่ะ บ่เป็นหยัง แสดงว่า อย่างที่ว่าครับแถวนี้ก็หากินหลายอยู่ แต่ก็บ่น่าเชื่อนะในนี่บ่มีรอยแหวกลงมา สิมี คนมาหากินอยู่บ่ อีกหลังครับสองหลังละ อยู่ข้างล่างนี่มีสองหลัง เป็นจังได น่าสิบ่น่าว่าสิบ่มีปลาไหล ความคิดผมนี่ คลองสิน่ามีครับคลองหกสิบ่มีคนเบิ่งบ่มีคนหา น่าจะมีปลาไหลหลงเหลือ หัวเหยื่อผมก็โอ้ดีอยู่เหยื่อผมก็ดีอยู่ พูนเห็นไหมครับพี่น้อง2แต้มครับ นี่ หลังนี่2แต้ม เป็นไหนผมว่าแล้วมันต้องมี ปลาไหลมันมาขอนอยู่ทางลงน้ำนี่ครับ ทางน้ำมานี่ มันจะมีคลองอยู่ตรงนี้ครับเอ้ยเป็นท่อครับท่ออยู่นี่ นี่น้ำไหลออกมาแล้ว ไปเบิ่งอันนึงครับเป็นไอ้ บังลันครับพี่น้อง เป็นจังได นี่น้ำมันจะออกมาจากในท่อนี่ครับ มันจะมีท่อหลอดเหมืองมาครับ เบิ่งบังลันครับ เป็นจังไดโอ้ใส่บ่ได้ถ้าผมใส่ไปหอดทางไหนผมก็สิดีวะ แต่ว่าจู่ผมเบิดก่อนครับ เป็นจังได บ่คือครับ บ่คือครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่ง อันต่อไปหลังต่อไปอยู่วิ่งนะปุ๊บ อยู่คนละฝั่ง มาครับพี่น้องชมกันหลังต่อไป หลังนี้ผมใส่ไว้ในนาครับ นี่ในทุ่งนาในนาเตียนๆจังซี่ละแต่สิมีโตสมบุ ลองเบิ่งโอ้ ห้อยหนูกินเข่าครับกัดเข่าหมุนหมดเลย ห้อยหนูเห็นเข่าครับ นี่ครับผมใส่ไว้ แต่มันจังซี่แหละครับ ถือกบ่ถือกมีบ่มี เดี๋ยวก็รู้ อ้าวมีครับ <laughs> ในน้ำมีครับ คืออยู่เด้นี่ในนา มีครับมีปลาไหล หน่อยเพราะสลางสลางน่ะ เขาเอิ้นบ้านโคราชเขาเอิ้นเพราะฉลางฉลาง นี่ครับปลาไหลหน่อย เลี้ยงครับผม ปลาไหลพวกนี้มีแต่เลี้ยง แต่ว่าก็ต้มเป็ดแต่ว่าผม ชอบไปเลี้ยงครับ อยู่บ้านผมเลี้ยงไว้ใน บ่อปูนครับ หลายตัวละ ทำไปเก็บสะสมมันนะครับ ทำเอาไปสะสมไปเลี้ยงสะสมไว้ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับใกล้ๆกันนี่ละ ไม่ต้องหากินกันไกลหรอก ห้อยเขาใส่ไว้คือกันเด้ครับ พุ่นห้อยเขาแบกอยู่ทั้งพุ่น แล้วก็ พุ่นเขาใส่เบ็ดแน่ครับใส่เบ็ดใส่ตุ่ม แบบสี่ละใส่ตุ่มคือกันกับผมนี่ ตุ่มใหญ่บ่หมานเลยบ่นี่ หลังนี่ได้แต่กระปู ห้อยเขาเคยใส่ครับผมก็เลยมาใส่เบิ่งขี้เก่าเขา แต่ขี้เก่าเขาก็บ่หมาน <laughs> บ่เป็นหยังครับ หากินไผหากินมัน เขาหมานผมบ่หมาน แต่ว่าหมานอยู่ครับพูดถึงเรื่องผมหมานอยู่ ใส่ได้นี่ถือว่าหมานครับ ต่างคนต่างหากินต่างคนต่างกัน พออยู่พอกินป้ามันห้อยหนู มันหนูอิหยังกัดกินข้าว หนูปีนี้หลายอยู่ดอกครับเบิ่งทรงล่ะ เดี๋ยวฮอดยามล่าหนูผมสิ มาหาดักหนูให้เบิ่งนะครับพี่น้อง หาดักหนูหนูหลายอยู่ พอสังเกตเบิ่งนี่ปีนี้ เรียกสิ ได้ออกล่านำบ่บุ อ้าวปลาไหลน้อยครับ ปลาไหลน้อยอีกแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ นี่ ทำไอ้ ไส้เดือนยักษ์สมัยแต่ก่อนครับ คือไส้เดือนโหลบ้านนี้ ไส้เดือนโหล ไส้กระเดือนใหญ่ รุ่นๆนั่นแหละครับ ปลาไหลใส่ไส้เดือนครับ ห้อยคนใส่อยู่แล้วบ่เป็นหยัง ครับขี่เก่าเขา หลังที่ ถ้ากลางที่แสดงละผมก็ลืม <laughs> นี่อีกหลังหนึ่ง มีโตครับ สองบ่ สองโตครับ ใส่เดือนคือกัน แต่ว่าตัวใหญ่นี่เขาเอาไปกินหมดแล้วเด้เนี่ย หมดแล้วละยังได้กระมาครับถือว่าเป็นแต้ม ถือว่าเป็นแต้มครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองหลังสุดท้าย เป็นยังไงไปเบิ่งน้ำมันเป็นรุ่นเชียร์น้ำกันครับ อีกสองหลังสุดท้ายครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ เบิ่งหลังบักเตี้ยผมเป็นจังได เตี้ยน้ำตื้น โอ้ยเตี้ยน้ำตื้นผมเป็นจังไดเนาะ มีโตบ่เนาะ <laughs> มีแต่ปู หน่อย ปูน้อยน้อยเดียวครับ มันน้ำมันตื้นน้ำครับ บ่คือครับหลังนี้ <laughs> น้ำแห้งบ่ เขียดหน่อย ปูหน่อยครับ เบิ่งหลังสุดท้ายนำกัน หลังสุดท้ายหลังแรกที่เฮาใส่นั่นแหละครับ หลังที่รีวิว ห้อยเขาใส่อยู่หม้องนี้ครับนี่ นี่ห้อยเขาใส่ ผมมาใส่ข้างๆเก่าเขา ใส่ขี้เก่าเขาแล้วครับ จักมีบ่มีตัว บ่มีครับ โอเคครับ เช้านี้ได้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวไปสรุปนำกันเลย
กูจะแบบแน่นมาก
นะครับพี่น้อง สรุปเช้านี้ได้แค่นี้ละ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
<laughs> แม่กับ